ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับช่องเบลล์ลายไทยครับผมพระโบราณของเก่าสะสมนะครับมาใน EP ที่490 กว่าครับด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ 0625456564 ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรครับธนาคารออมสินครับผม ชื่อบัญชีสุชาติอุทุมอินครับ 02035926489 0 ครับ ก็ตามนี้เลยครับพี่ มาพบกันเช่นเคยเนาะยามค่ำครับ พบกับผมได้ทุกวันนะครับ หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะครับเป็นรายการที่1ครับดูนะครับมาเลยครับ นี่คือภาพถ่ายหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัว รายการแรกผม150 บาทนะครับ ราคานี่ผมอัดเลยครับใส่เลยครับพี่ ต่อไปเป็นรายการที่2ครับรายการที่2มาเป็นเหรียญพระพุทธครับนี่คือเหรียญพระพุทธเก่าๆด้านหลังเป็นนางกวักครับปี19ครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไร เสกสร้างนะครับก็บอกเลยว่าเป็นเหรียญเก่าเหรียญหนึ่งแล้วกันปี19ถือว่าเก่านะครับ ก็เป็นรายการที่2ครับต่อไปเป็นรายการที่3ครับรายการที่3เป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาครับดูครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้ครับใครชอบเนื้อเก่า รายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับดูนะครับ ราคานี้ใส่เลยครับพี่ ดูนะครับ ของเก่าพี่ดูครับดูการแทงตะไบโบราณเก่าโบราณครับนี่คือตะไบบุ้งเก่าๆนะครับ ก็ แบบนี้เลยครับ เป็นรายการที่3ครับต่อไปเป็นรายการที่4ครับ รายการที่4มาเป็น เหรียญ นี่คือเหรียญหยินหยางนะครับ ใครคล้องครับก็ปรับสมดุลร่างกายได้ครับหรือว่าปรับสมดุลในการใช้ชีวิตก็คนจีนเขาส่วนใหญ่จะชอบคล้องนะครับเรียกว่าหยินหยางนะครับ ใช้ปรับสมดุลในร่างกายนะพี่เนาะรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าครับขอ200 บาทนะครับพี่ รายการนี้200 บาทนะครับเป็นรายการที่4ครับต่อไปเป็นรายการที่5ครับ นี่คือเหรียญขุดได้นะครับก็ขุดได้ใต้ดินครับวัดขนุน จังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นเหรียญปี0กว่านะครับลึกๆเลยครับ ผูกพัดสีมาเหรียญนี้200 บาทครับพี่ดูนะครับ ลึกๆเลยนะครับจังหวัดพิจิตรเลยบึงสีไฟไปนิดเดียวนะครับวัดขนุนนะครับต่อไปเป็น นี่คืออัฏฐารสครับ อัฏฐารสเก่าๆพี่ดูนะครับ เนื้อจัดมากรายการนี้400 บาทครับ อัฏฐารสเป็นถือว่าเป็นพระกุหนึ่งนะครับก็ เก่าเลยครับเนื้อจัดมากเก่ามากครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นพระยืนอีกฝั่งหนึ่งเป็นพระนั่งซุ้มระฆังนะครับ โบราณเหลือเกินครับพี่เป็นรายการที่6ครับต่อไปเป็นรายการที่7ครับพี่ รายการที่7มาเป็น หลวงพ่อเดิมปั๊มครับดูครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเก่าๆ ใครชอบครับรายการนี้เป็นพระปั๊มแน่นอนครับ ดูนะครับ หลวงพ่อเดิมนี่ดูง่ายๆครับ ขอให้เป็นพระปั๊มก่อนเป็นใช้ได้ครับพี่ วัดหนองโพต้องปั๊มครับวัดหนองหลวงต้องหล่อนะครับ รายการนี้ผม500 บาทครับใครชอบสามารถปิดได้เลยนะครับ เป็นรายการที่7ครับต่อไปเป็นรายการที่8ครับพี่มาเลยครับรายการที่8มาเป็น ปี 2500 ครับนี่คือหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างจังหวัดพิจิตรครับของดีหายากครับ นี่คือคาบหล่อโบราณเก่าเดิมโบราณครับ ในยุคนั้นเริ่มมีการใช้ปูนเข้าเบ้าแล้วนะครับดูครับดูปูนยังติดอยู่ครับพี่ นี่คือของเก่าครับหลวงพ่อเตียง วัดเขาลูกช้างครับตัดช่อด้านหลังนะพี่ นี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ500 บาทครับพี่รายการนี้ครับของดีเมืองพิจิตรครับมีอยู่ในหนังสือพระเครื่องเมืองพิจิตรด้วยนะครับ รายการต่อไปมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเหรียญนี้ถือว่าสวยมากเหรียญหนึ่งครับ เป็นหลวงพ่อกันวัดพระญาติการามหลวงพ่อ วัดพระญาตินะครับหลวงพ่อกันเนี่ย ถือว่าเป็นเกจิ อีกท่านหนึ่งที่อีกรูปหนึ่งเนาะอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เป็นพระ โบราณครับผมว่าน่าจะร่ำเรียนมาจากวิชาตำรับตำราเนี่ยวิชา จากพระสายอยุธยาสมัยก่อนเนาะพี่เนาะในยุคกรุงศรีอยุธยาครับ ก็ บอกเลยว่าถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าวันชาปนกิจหลวงพ่อกันนะครับว่านกกาเนี่ยบินมาเต็มฟ้าเลยนะมืดมัวเลยครับ มา ที่งานนะครับที่งานที่เขาจัดพิธีเนาะพี่เนาะ รายการนี้700 บาทครับใครชอบ ปิดได้เลยนะพี่นี่คือเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติการามครับวัดพระญาติครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าค่อนข้างหายากครับพี่รายการต่อไปครับเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์นี้พิมพ์นี้หายากแล้วนะครับ เจอที่ผมเนี่ยพี่เก็บก่อนเลยครับ เดี๋ยวจะไม่มีครับอนาคตครับบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนครับพี่ รายการนี้ผม รายการนี้ขอนะที่500 บาทแล้วกันแบ่งปัน FC เลยนะครับ ใกล้หมดเต็มที่แล้วครับเหลือไม่กี่องค์ครับพี่ เป็นรายการที่10นะพี่เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเป็นรายการที่11ครับ11เป็นพี่ดูนะครับ หล่อโบราณ น่าจะเป็นหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ นี่คือพระศิวลียืนเนื้อเก่าโบราณเลยครับ รายการนี้400 บาทนะครับ ราคาใส่เลยพี่ ไม่ต้องห่วงนะครับใส่เลยครับ เป๊ะเลยครับดูนะครับราคาครับ สวยๆแบบนี้ ใครชอบเก็บได้เลยนะพี่ ครับ เป็นรายการที่11ครับต่อไป12ครับพี่12ผมให้รับชมพี่ดูนะครับนี่คือชินราช แม่ ผมดูว่าเป็นอินโดจีนนะพี่เหมือนแม่แต่ว่า ในเน็ตนะครับในอินเทอร์เน็ตใน Google เนี่ย บางเว็บบอกว่าเป็นชินราชอินโดจีนบางเว็บบอกว่าเป็นปี 2500 นะครับก็ ผมก็ไม่รู้จะเชื่อเว็บไหนครับไม่รู้จะเชื่ออันไหนดีครับแต่ผมเชื่อโค้ดเป็นหลักนะพี่ผมว่าเป็นอินโดจีนนะ รายการนี้ผม 1,500 บาทครับผมเชื่อว่าเป็นอินโดจีนนะ นี่นะครับ ของดีของเก่าครับพี่ถึงเป็นปี 2500 ก็จริงถ้าเกิดว่าเป็นปี 2500 นะครับอย่างที่เขาในเว็บเขาลงไว้เนาะพี่เนาะ แล้วก็ถ้าเป็น อินโดจีนก็ดีครับเป็น2000 ปี 2500 ก็แม่จัดจงคงอีอยู่ครบครับ เป็นปีที่ว่าปลุกเสกหนักเลยนะครับ ก็ดีเหมือนกันดีทั้งสองอย่างครับพี่พระแบบนี้ผมแนะนำให้เลี่ยมทองครับ รายการนี้ 1,500 บาทครับ ผมชอบส่วนตัวนะเพราะว่าพระค่อนข้างน่ารักครับ ดูครับดูบัวเล็บช้างคมกิ๊บเลยครับพี่ แบบนี้เลยนะครับ ตำรวจชอบคล้องแบบนี้นะตำรวจทหารนี่ชอบคล้องมากๆรายการต่อไปครับเป็น พี่ดูนะครับ นี่คือเหรียญพระพุทธอีกเหรียญหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะพี่เนาะ นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ถ้าผิดพลาดขออภัยผมไม่ค่อยศึกษานะพี่ไลฟ์อย่างเดียวครับดูนะครับ ข้อมูลศึกษาเนี่ยถามว่าเป็นไหมเก่งไหมไม่เป็นเลยพี่บอกตรงเลยไม่เป็นครับไม่เก่งด้วยนะครับ เป็นเฉพาะสมเด็จครับแล้วก็หลวงพ่อเงินพอดูได้ครับพี่ สมเด็จพอดูได้หลวงพ่อเงินดูได้ครับชุดเบญจภาคีพอได้ครับ แม่พระเหรียญเนี่ยยากเหลือเกิน500 บาทครับเหรียญนี้สวยๆพระพุทธนะครับ เป็นรายการที่13ครับต่อไปเป็นรายการที่14ครับพี่รายการที่14มาเป็นผมให้รับชม นี่คือเป๋อนะครับ เป๋อ มีเป๋อกับงั่งนะครับดูครับเป๋อนี่มีประวัตินะเพราะว่าเป็นลูกแม่ค้าเนาะแม่ค้าแม่ขายครับขายของขายขนมหรือขายทุกอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะแต่ว่ารู้ว่าเป็นแม่ค้านะแล้วเผลอหลับนะครับ เผลอหลับแล้วเหมือนคนสมัยก่อนเนี่ยเขาใส่เหมือนผ้าสบงหรือเปล่าผ้านุ่งแล้วเหมือนผ้านุ่งเปิดสมัยก่อนเขาไม่มี เขาใส่ผ้านุ่งไปเลยนะครับก็ไม่มีกางเกงซับด้านในนะพี่เนาะก็เหมือนก็ว่าเห็นทีนี้หนุ่มๆอ่ะ เข้ามาครับดูนะครับหนุ่มๆเนี่ยเข้ามาลุมเลยนะมาลุมแล้วก็ ตื่นครับแม่เปิดตื่นแล้วก็ทำการขายของเขาว่าขายดีเลยนะครับ ขายดีเลยขายหมดเลยคนมาลุมซื้อเต็มเลยนะครับ ครับอันนี้เรื่องจริงนะครับตามประวัติในยุคอยุธยาเนาะพี่เนาะประวัตินี้นะครับ เรื่องจริงเลยนะครับก็เขาเล่าต่อๆกันมาเนาะคนโบราณโบราณครับอันนี้ ข้อมูลผิดพลาดผมขออภัยนะครับแต่ว่า น่าจะไม่ผิดครับเป็นแม่ค้าแน่นอนแต่ว่าขายอะไรเท่านั้นเองครับ เหมือนโดนปากกาด้วยนะอะไรหมึกอะไรย้อยใส่ครับมีการล้างด้วยนะพี่ ดูนะครับเหมือนมีคราบล้างแสดงว่าเปื้อนหมึกปากกาหรือเปล่าแล้วล้างนะครับดูนะครับ แล้วผมดูเป็นเปิดในยุคอยุธยานะเพราะว่าคล้ายๆพระชัยหลังช้างเหมือนกันนะกรรมวิธีการสร้างนะพี่ดูนะครับ แต่เป็นเปิดครับดูนะครับ พ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาชอบเอาไปใช้กันนะครับรายการนี้ผมขอที่600 บาทครับพี่เป็นเปิดนะหายากครับพี่ ต่อไปเป็น เหรียญ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาวุ้นนาคครับ เหรียญนี้ก็ค่อนข้างหายากนะพี่ นานๆเจอครับเหรียญนี้ไม่ค่อยเจอนะครับก็ของเก่าของดีครับใครชอบเหรียญคมๆแบบนี้ก็ปิดได้เลยพี่ผม500 บาทนะครับเหรียญนี้ครับหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาวุ้นนาคจังหวัดนครสวรรค์เนาะพี่เนาะเหรียญใช้ได้ครับพี่ พอดูได้ครับ คมหรือเปล่าดูให้คมก่อนนะครับ บางทีเหรียญไม่คมเนี่ยปิดไปเนี่ย ไม่ดีนะผมต้องเน้นครับ พี่ดูครับนี่คือตัวโค้ดครับ ดูกระแสเหรียญก่อนนะครับ มาชมแบบใกล้ๆเลยซูมๆเลย เนี่ยวิธีการซูมผมนะก็บอกเลยว่าไม่คงที่สักวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใกล้มั่งไกลมั่งครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับพี่ ไลฟ์ทุกวันเนาะก็ ประสบการณ์ยัง ไม่ค่อยได้นะผมนะ หรือว่ากล้องเป็นที่อากาศหรือเปล่าอากาศเย็น กล้องมัวหรือเปล่า ครับพอได้ครับพี่เหรียญนี้500 บาทนะครับเป็นรายการที่34 15เนาะต่อไปเป็นรายการที่16ครับพี่16นี้มาเป็น เหรียญหล่อครับ เหรียญหล่อเก่า แม่ผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้หลวงพ่อน้อยหรือเปล่า หลวงพ่อน้อยธรรมศาลาเนาะใช่ไหม ใครชอบเหรียญนี้ผมแนะนำให้ปิดเลยนะครับ ก็500 บาทครับพี่เป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณจริงๆนะครับ เนื้อเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องความเก่าเนี่ยเลยมาแล้วครับ เนื้อในยุค100 กว่าปีครับแล้วพี่ดูเนื้อใน300 กว่าปีต่างกันนะพี่ดูนะครับอันนี้ออกสำริดเลยครับ เนี่ยครับต่างกันนะพี่ดูนะครับ100 กว่าปีครับ กับ อันนี้ถึง100 ปี ประมาณ70 กว่าปี อันเนี้ย200-300 ปีครับเพราะว่าเป็นเปิดนะพี่เนาะ12 13 14 15 16 17 13 4 15 16ต่อไปเป็นรายการที่17ครับพี่ใครไม่เคยเห็นบาทตันครับอันนี้บาทตันตัวจริงเสียงจริงนะพี่ดูนะครับ นี่คือบาทตันตัวจริงเสียงจริงครับ บาทตันต้องเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอีกอย่างนึงเขาเรียกขาถาดครับพี่ นี่คือบาทตันโบราณจริงๆครับพี่ นักเลงโบราณชอบคล้องครับ ก็ สายเหนียวครับดูนะครับนักเลงโบราณในยุคอยุธยาโน่นนะครับ ชอบคล้องนี่คือบาทตันนะครับ บาทตันเก่าๆเลยใครชอบรายการนี้ผมขอที่ 1,500 บาทครับพี่เป็นของดีนะครับในยุคอยุธยาใครได้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าโชคดีแน่นอนครับนี่คือบาทตัน ครับสายเหนียวต้องเก็บครับพี่บอกเลยว่าเก็บแน่นอนครับ พี่เสิร์ชในดูในอินเทอร์เน็ตได้นะเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตผมดูก็มีลูกเดียวครับที่คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็ยังไม่มีครับ ที่เหลือเป็นขาถาดหมดนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือบาทตันจริงๆนะครับพี่ 1,500 บาทครับเป็นของขุดเก่า ก็ รายการต่อไปครับเป็น เหรียญครูบาศรีวิชัย ดูนะครับ ครูบาศรีวิชัยเหรียญนี้คมมากน่ารักมากครับพศไหนเอ่ยแต่คมจริงๆนะครับผม500 บาทแล้วกันเหรียญนี้สวยมากครับคมจัด เป็นรายการที่18เนาะต่อไปเป็นรายการที่19ครับพี่19เป็นเหรียญพี่ดูนะครับ นี่คือเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับดูเก่าๆครับพี่ มาสวยๆเลยครับเหรียญนี้สวยมากครับ รายการนี้ผม700 บาทครับใครชอบสามารถปิดได้เลยนะครับพี่ เป็นของเก่าของดีครับ ดูนะครับเหรียญเก็บดีมากครับพี่มีขี้เขม่านิดเดียวเองนะครับ เป็นรายการที่19ครับต่อไปเป็นรายการที่20ครับเป็นรายการปิดท้ายของวันนี้นะครับ ไหล รวดเร็วทันใจครับพี่ นี่คือลูกเป้งเก่าโบราณครับ เป้งไก่โบราณผมเคยขุดเจอเนี่ยเป้งไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวโตนะครับเยอะแยะหมดครับ มีทั่วไปครับเยอะครับก็ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มหายากครับ ครับรายการนี้เป็นเป้งตัวใหญ่นะพี่เป้ง3 นิ้วนะครับ2 นิ้วครึ่ง นะครับประมาณ2 นิ้วครึ่งเนาะพี่เนาะ เป้งตัวใหญ่น่ารักครับ ใครชอบรายการนี้ผม700 บาทครับพี่น้ำหนักเนี่ยโอ้โหเยอะมากหนักมากนะครับ นี่คือลูกเป้งครับดูนะครับ เป้งไก่หนักจริงๆครับพี่เก่าด้วยนะครับ ครับ EP นี้จบลงครับพี่ใครชอบรายการไหนปิดได้เลยครับพี่ก็ขอขอบคุณ PFC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเนาะพี่เนาะขอให้รับชมอย่างมีความสุขครับวันนี้ก็หมดเวลาผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับรอบค่ำครับ